และไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ เครื่องบินบังคับ หรือ UAV นะครับจะถูกนำมาใช้ร่วมกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทุกครั้ง และการชุมนุมทางการเมืองครั้งนี้ เครื่องบินบังคับนี้ก็ถูกนำมาใช้เช่นเดียวกันนะครับชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณภัทรพัฒน์โตอินครับ
เครื่องบินบังคับติดกล้องวงจรปิดที่ชื่อ UAV ตัวนี้ ถูกนำมาใช้ร่วมกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในบริเวณพื้นที่การชุมนุม เนื่องจากมีประสิทธิภาพในการทำงานในสถานการณ์ที่ตำรวจไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ โดยเฉพาะอาคารตึกสูง สถานที่ที่ซึ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงอันตราย ในระยะประชิดตัว การปฏิบัติหน้าที่เช่นนี้ เรียกได้ว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวของเครื่องบิน UAV
ข้างบนมีกล้อง ก็ส่งสัญญาณภาพลงมาข้างล่าง เราก็ดูมอนิเตอร์ที่จอได้ หลังจากนั้นเขาเก็บภาพไปในตัวได้หมดเลย นะมาขยายดูได้ซูมดูได้ งั้นใครที่เดินชุมนุมที่เดินมาเนี่ยตำรวจสามารถเก็บหลักฐานได้หมดเลย
ความสามารถพิเศษของเครื่องบินไฮเทคตัวนี้ยังสามารถบันทึกภาพได้ทั้งกลางวันและกลางคืน บินเก็บภาพได้สูงถึง 300 เมตร ระยะทางในการบังคับการบิน 2 กิโลเมตร สามารถขึ้นบินเก็บภาพนาน 30 นาที การควบคุมผ่านระบบไวเลสใช้ระบบ GPS ชดเชยไม่ให้กล้องเอียง ทำให้ภาพที่ได้ชัดเจน นั่นแสดงว่าหลักฐานภาพ การประเมินสถานการณ์ แนวทางการสืบสวนในเชิงการวางแผน เพื่อใช้ในการป้องกันเหตุได้อย่างแม่นยำ
ตรงนี้ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่ผ่านมา ถ้าเกิดมีมือที่สามมาเผา หรือมาจุดอะไรที่เป็นสถานที่สำคัญ โบราณสถานเนี่ย อย่างเช่นวัดวังต่างๆเนี่ย เราก็ต้องดูเนี่ย เราก็ต้องใช้ดูทุกหน่วยนะ UAV นี่ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บภาพไว้เรื่อยๆ ซึ่งเราไม่รู้เราใครขนาดนั้นมากระทำความผิด แต่หลังจากถ้ามันมีแล้วเนี่ย เราจะย้อนหลังมาดูได้ เอ๊ะ มันมีอะไรบ้าง เพราะเราจะอาศัยกล้องกทมอย่างเดียวเนี่ย ก็รู้ๆกันอยู่นะ บางทีมันก็ไม่ชัดเจน
การปฏิบัติหน้าที่ของเครื่องบินบังคับ UAV ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ก่อนหน้านี้ปฏิบัติหน้าที่ตรวจสภาพการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วน การค้นหาสิ่งของต้องสงสัยในพื้นที่คับแคบ นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีราคาถูกมากกว่าการบินสำรวจด้วยเครื่องจริง ภัทรพัฒน์โตอิน NBT News Focus